เปิดคลิปเขมรผวาค่ะเรือรบไทยล้อมเกาะกงพร้อมถล่มทุกเวลาเปิดปฏิบัติการกองร้อยผีดิบหน่วยโหดชุดดำลงพื้นที่ล่าเขมรค่ะ คนเขมรบนเกาะกงแห่ผวาค่ะหลังจะพบว่าเรือรบไทยเนี่ยจำนวนหลายลำมาปิดล้อมเกาะกงทุกทิศทางขณะกองร้อยผีดิบหน่วยโหดชุดดำออกตามล่าทหารกัมพูชาค่ะ อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีนะคะว่าหากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาแม้ว่าทางฝั่งของจังหวัดตราดซึ่งผู้รับผิดชอบพื้นที่ก็คือกองทัพเรือจะสงบเงียบเรียบร้อยนะคะหลังจากที่ส่งนาวิกเนี่ยลุยทมอดาซิตี้จนสามารถควบคุมพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วแต่ยอมรับเลยค่ะว่าทหารเรือไทยเนี่ยกาดไม่ตกไม่อ่อนข้อให้ค่ะเพราะว่าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะคนกัมพูชาที่อาศัยอยู่บนเกาะกงเนี่ยต่างพากันผวาเพราะว่าทั้งถ่ายคลิปนะคะเรือรบของไทยที่ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณรอบๆเกาะกงชัดเจนค่ะว่าเป็นการกดดันแล้วก็ขู่ว่าหากเขมรเล่นตุกติกเนี่ยก็พร้อมจะเปิดฉากใส่ทันที
នៅតំណែងម៉ែផនម៉ែផនខ្លាយយ៉ាងណារកមកគេចាំទៅណា ចាំកៅទៀតថ្ងៃមើលប៉ុណ្ណាហើយមើល វាលេងខ្លាយផងហើយដល់នេះម៉ែខ្លាយណា
វាចូលអាគៀកមក
น้องของสองข้างนี่
อ่ะ
นี่เขาครับนี่นี่ผมเด้เด้ บูตัวจังไงเอาเข้าว่าข้าวเขาเขาเขาไป เขาไปเลยสู้ก่อนเขาเลยสู้เขาเราจะต้องมา
มันเครื่องแค่นี้อันนี้
บูนบูนบูน นี่นี่นี่มุนผม อาตุกนี่ไหนเนี่ยอาตุกอาตุกทงไม่ซ้อมันนั่ง โย นั่นนั่นนั่นให้ มาตุกเฮ้ยลืมเป็นยังห้องไร บายให้
ด้วยด้วยยามเครื่องอันนี้อยากตุ้ยไม่ติด
อาตุกอาอานี่อาตุกนะ
อาตุ้ยรถรอไงเนี่ย
นั่นไงอ่ะมุ้ยยังยังเปล่าถามเลยนะมุกให้
อันนั้นก็มารอไง จึงไม่ต้องอ้อมปรามเครื่องปรามเครื่องแต่ตู้เสื้อกาวไปมุ้ยเจ็บ
ก่อนแต่ตุกนั้น ก็เรามุกนี่เห็นความจริงมาแบบเอาไปตามเนี่ยถ้าเวียนขอลูกบอลมันไม่เกี่ยว
จะถ่ายแดงตึกเวียนนั้น
แต่ที่ได้มาเยอะเนี่ยตัวได้มาเยอะ
อ่านั่นไงแต่ไปโจ้ไปโจ้ใจเยอะนะไปทายความเยอะ
บอลไปตาม
<laughs>
โอ้ยลายพอแล้วนะ
และนอกจากนี้ค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะบนบกทั้งฝั่งของกองทัพภาคที่หนึ่งและสองนะคะก็ยังคงเดินหน้าบุกแบบไม่ให้กองทัพกัมพูชาตั้งตัวค่ะเพื่อจะได้ทวงคืนอธิปไตยทุกตารางนิ้วที่สัญญากับคนไทยเอาไว้นะคะว่าจะคืนให้ทั้งหมดแต่มีอยู่หน่วยหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าปฏิบัติภารกิจสุดหินนะคะในการปะทะกันครั้งนี้และครั้งก่อนจนกระทั่งทางด้านของผู้ใช้ Facebook ค่ะคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาลก็ออกมาพูดถึงแล้วก็ชื่นชมหน่วยสุดโหดนี้นะคะนั่นคือกองร้อยผีดิบมีรายละเอียดค่ะบอกว่าสิบกว่าวันในการอยู่แนวหน้าหน่วยที่ทำให้ทหารเขมรทรมานที่สุดยิ่งกว่าตายทั้งเป็นที่แนวหน้าก็คือความหิวกองเสบียงเขมรไม่สามารถส่งอาหารได้จึงเห็นภาพของทหารเขมรที่อยู่แนวหน้านอนหมดแรงหิวร้องด้วยความทรมานไม่มีใครรู้ว่ากองร้อยผีดิบเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ว่าเขาพรางตัวที่ไหนแม้แต่ศัตรูเองเพราะว่าเขาคือผู้ล่าพรานดำไทยให้กำลังใจทหารไทยทุกนายครับรักจากใจก็อยากจะฝากบอกทหารทุกนายนะคะว่าไม่ต้องคิดมากค่ะว่าใครจะพูดถึงเราหรือไม่แต่ว่าขอให้รู้ว่าทุกท่านที่อยู่ในสมรภูมิครั้งนี้นะคะก็คือผู้ที่ทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินได้หลับสบายไม่ต้องกังวลสิ่งใดค่ะเพราะพวกคุณคือทหารกล้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War ทรี โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
อ่อนเพลียหมดแล้วครับ
อ่อนเพลียหมดแล้วทำไมจะมายอมแพ้กันเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยนะทหารไทยกำลังแบบว่าเกียร์สองเองยังไม่ใช่เกียร์สามเกียร์สี่อ่ะ
มันมันคนละระดับกัน
โอ้ย พนมเปญใกล้ใกล้บ้านฮุนเซนแล้วอืม
ไม่ใกล้แล้วฮุนเซนอยู่ต่างจังหวัด
อ๋ออ้าว
ลูกลูกพี่ลูกน้องของอันวาเนี่ยมันมาเปิดบ่อนคาสิโนใหญ่มากที่ ที่พนมเปญ
ฮุนมาเน็ตร้องจากตาสุดแจ้งฮุนเซนซุกอยู่ไหนแฉอันวาญาติผูกขาดคาสิโนเขมรเจ็ดสิบปีจากกรณีวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโลกโซเชียลค่ะได้มีการเผยแพร่คลิปของหลวงตาสุดพระนักเทศอีสานใต้ที่ลั่นไม่ขอกลับประเทศไทยจนตอนนั้นฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามีการออกมายกย่องล่าสุดมีการปล่อยคลิปค่ะที่กำลังสนทนากับพระมหารูปหนึ่งของไทยซึ่งคาดว่าเป็นผู้ที่สนิทสนมกันดีแต่กลายเป็นว่างานนี้ตระกูลฮุนร้องจากเพราะดันมีการเปิดเผยข้อมูลภายในกัมพูชาให้ไทยได้รู้ซะงั้นเรียกว่าบอกหมดฮุนเซนอยู่ไหนทำอะไรและยืนยันชัดเจนว่าสภาพทหารเขมรตอนนี้เป็นอย่างไรไม่เชื่อไปฟังค่ะ
เขาถือว่าเขาเขาสู้ไม่ได้แล้วใช่ไหมเขาถึงมาให้หลวงตาสุดช่วย ขอยุติ
คืออ่อนเพลีย อ่อนเพลียหมดแล้วครับ
อ่อนเพลียหมดแล้วโหเห็นว่า
ครับ
บี เอส คิว เยอะแยะก็ขนมาสิ
บี เอช คิว เนี่ยปกติเขาจะอยู่รอบกายของฮุนเซน
อ๋อ
เขาจะไม่ส่งไปข้างนอก
สภาพตอนนี้ทหารกัมพูชาเนี่ยเสียเท่าไหร่เอาตามตามที่หลวงตาสุดรู้
อันนี้ ผมไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลเลย
ไม่มีข้อมูลจริง
แล้วทำไม ทำไมจะมายอมแพ้กันเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ทหารไทยกำลังแบบว่าเกียร์สองเองยังไม่ใช่เกียร์สามเกียร์สี่ทหารไทยบอกว่ากำลังสนุกเลย อ่าอย่าเพิ่งหยุดเลย
มัน มันมันคนละระดับกัน
โอ้ยคนละระดับอะไรอ่ะมันตัดถูกตัดเสบียง
เรียนเก้ากับทำเรียนเก้ากับทำตรีจะเอาอะไรไปสู้
ก็ว่าไป คือทหารเขมรเขาเขาใจสู้อยู่นะผมดูแล้ว
คือ ผมอยาก ผมอยากจะนำถวายท่านมหาอย่างนี้
อ่า
ประชาชนกัมพูชาเนี่ย
อ่า
ร้อยแปดสิบอยู่ได้เพราะพระ
เหรออยู่ได้เพราะพระเหรอ
ครับ
พระทำอะไร
ครับอยู่ได้เพราะ ใน ตั้งแต่เปิดประเทศมานี่พระเป็นที่พึ่ง
อ่าเห็นพระกัมพูชาเขาก็มีบทบาทนะมีบทบาทอยู่เยอะ
ว่าจะเป็นเรื่อง อ่าพวกข้าวสาร
อืม
พวกอะไรพวกนี้พระจะเป็นผู้สงเคราะห์
แล้วทีนี้ตอนนี้ทำไมทหารกัมพูชาหรือฮุนเซนถึงอยากจะขอยอมแพ้เอ้ยเขาเรียกว่ายังไงขอเจรจาสงบศึกใช่ไหม
ครับคือมันหมดแรงแล้วไง
หมดแรงคือหมดงบประมาณหมดกำลังใจที่จะสู้หรือสูญเสียจำนวนมาก
ไอ้สูญเสียจำนวนมากอันนี้ผมไม่มีข้อมูล
อ่า
แต่โดยเฉพาะอาหารเนี่ยพูดเรื่องอาหารไม่ได้พูดเรื่องอาวุธ
อ๋ออาหารเสบียงเขาตัดเสบียงนะ
ครับ
อืม
คือมัน มันเข้าข่ายเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำ
เออ หมายถึง
อ่าเช่น เช่นมาม่าเงี้ยข้างข้างนอกมันเป็นลังภาษาเขมรพอแกะไปข้างในก็มาม่าหมูสับจากไข่
เออนั่นดิมันเกียรติยี่ห้อของคนไทยแต่ข้างในก็คือของคนไทยนั่นแหละ
แต่มันก็ปกติธรรมดาคือไม่เกลียดปลาไหลแต่ก็น้ำ
ใช่ไหม มันก็หลอกตัวเอง มันมันไม่พึ่งประเทศไทยไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็พูดพูดคุยโม้บอก
นอกจากจะปูดว่าทหารเขมรไม่ไหวแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญคือการแฉอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย โดยบอกว่าการที่อันวาเอียงข้างเขมร เพราะมีลูกพี่ลูกน้องมาเปิดคาสิโนที่พนมเปญ พร้อมกับมีการบอกชื่อคาสิโนดังกล่าวอย่างชัดเจน ไม่เชื่อไปฟังค่ะ
ได้ ไม่ผมว่าประธานอาเซียนคนเดิมเนี่ยมันไม่เป็นกลางคนไทยก็เลยไม่ฟังทหารไทยก็ไม่ฟังไม่ว่าจะพูดอะไร
ครบรอบ อ๋ออย่างนี้ ลูกลูกพี่ลูกน้องของอันวาเนี่ยมันมาเปิดบ่อนคาสิโนใหญ่มากที่ ที่พนมเปญ
ที่เขมรเหรอ
ครับมันเอาเงินมาจากมาเลเซียมาเปิดชื่อ
มันมัน
คาสิโนนากา
นากาเหรอมันถูกถล่มหรือยังหลวงตาบอกได้ว่าอยู่ตรงไหน
ครับนะ อย่าครับ
หลวงตาบอกมาหน่อยอยู่ตรงไหนคาสิโนที่นี่
ผมยังไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ยนากาใช่ไหม
ครับตัวนากา
เออ จังหวัดจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
อยู่พนมเปญ
พนมเปญใกล้ใกล้บ้านฮุนเซนแล้วอืม
ไม่ใกล้แล้วฮุนเซนอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อเอ้า บ้านอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมของฮุนเซน
ครับเขาเขาไม่ได้อยู่ใน
ในพนมเปญ
เอ่อ คือในพนมเปญนี่มันเออะไม่มีสถานที่ออกกำลังกายเขาไปอยู่ข้างนอก
อ่าอ่า
ผมก็ไม่เคยเห็นบ้านเขาหรอก
อืมนะเขาไล่ที่เราแล้วเดี๋ยว
ซึ่งข้อมูลจากหลวงตาสุดสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ของไทยในเขมรนั้น ดันเป็นข้อมูลที่ตรงกับข้อมูลของคาสิโนในเขมรของนักธุรกิจชาวมาเลเซียคนหนึ่ง แต่จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับอันวาจริงหรือไม่ ลองมาฟังข้อมูลนี้กันค่ะ โดยสื่อผู้จัดการออนไลน์เคยมีการรายงานเอาไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาว่า รู้จักนากาเวอร์ คาสิโนพนมเปญใต้ทุนยักษ์มาเลเซีย เป็นที่ทราบกันดีว่ากรุงพนมเปญของกัมพูชามีคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดหนึ่งเดียวในเมืองหลวงแห่งนี้ ซึ่งนายทุนมาจากประเทศมาเลเซีย มีชื่อว่านากาเวอร์ ซึ่งชาวไทยตั้งข้อสังเกตไปถึงจุดยืนของประเทศมาเลเซีย ภายใต้การนำของอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน ที่เข้ามาแทรกแซงความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาอย่างออกนอกหน้า ทั้งการให้ทั้งสองประเทศลงนามข้อตกลงหยุดยิง ลงนามปฏิญญาณสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ โดยให้นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐร่วมเป็นสักขีพยาน รวมทั้งเหตุการณ์การประกาศยื่นคำขาดให้ไทยและกัมพูชาหยุดการโจมตีภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสาม ธันวาคม ซึ่งปรากฏว่านายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็รีบตอบรับข้อเสนอทันที แต่ฝ่ายไทยไม่ยินยอมเพราะถูกกระทำก่อน ท่ามกลางความเคลือบแคลงสงสัยว่ามาเลเซียเข้าข้างรู้เห็นเป็นใจกัมพูชาหรือไม่ นากาเวอร์ค่ะเป็นคาสิโนที่ก่อตั้งโดยนายเฉินลิบเกียง นักธุรกิจชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน ขณะที่เขาก็เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และผลิตชิ้นส่วนเครื่องบิน เขาเดินทางไปกัมพูชาเพื่อสำรวจแหล่งน้ำมันในอ่าวไทย บังเอิญรัฐบาลกัมพูชาเปิดประมูลใบอนุญาตคาสิโน นายเฉินคว้าใบอนุญาตนั้นมาได้ นายเฉินมีการจัดตั้งคาสิโนเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ใช้เรือเช่าตามแม่น้ำบาสัก ซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำโขง ใกล้กับพระบรมราชวังจตุรมุขสิริมงคล หรือพระราชวังหลวงในกรุงพนมเปญเป็นสถานที่เล่นคาสิโน กระทั่งได้มีการซื้อที่ดินและก่อสร้างอาคารนากาเวอร์ย้ายมาอยู่ที่ตั้งปัจจุบันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บริษัทนากาคอร์ปที่จะตั้งขึ้นในหมู่เกาะเคแมน มีการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ต่อมาได้มีการขยายอาคารหลังที่สองในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นากาคอร์ปได้รับใบอนุญาตจัดตั้งคาสิโนถึงปี สองพันหกร้อยแปด โดยมีสิทธิผูกขาดเพียงรายเดียวในรัศมี สองร้อย กิโลเมตรจากกรุงพนมเปญถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่เว็บไซต์แวดวงข่าวคาสิโนรายหนึ่งขอสงวนนามได้มีการรายงานว่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการแก้ไขข้อตกลงสิทธิผูกขาดกับรัฐบาลกัมพูชาออกไปอีก สิบ ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ข้อตกลงดังกล่าวค่ะจำกัดไม่ให้บริษัทอื่นประกอบธุรกิจคาสิโนในรัศมี สองร้อย กิโลเมตรจากพนมเปญ ยกเว้นบริเวณชายแดนกัมพูชาเวียดนาม เทือกเขากีรีรอม และเมืองชายทะเลสีหานุวิล โดยได้มีการจ่ายเงินก้อนแก่รัฐบาลกัมพูชา สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามร้อยสิบห้า ล้านบาท และจะจ่ายเป็นรายปี ปีละ สาม ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าสิบห้า ล้านบาท ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเฉินถูกจัดให้เป็นมหาเศรษฐีมาเลเซียลำดับที่ เจ็ด จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์บด้วยมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองจุดแปด พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปด หมื่นแปดพัน ล้านบาท เขาเคยมีโครงการก่อตั้งคาสิโนอีกแห่งประเทศรัสเซีย แต่กลับระงับการก่อสร้างอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากสถานการณ์รัสเซียและยูเครน ต่อมาค่ะนายเฉินเสียชีวิตที่สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากอาการเจ็บป่วยรวมอายุ เจ็ดสิบห้า ปี และมีการส่งมอบอำนาจให้แก่นายเฉินยี่ฟอน ลูกชายเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มคนใหม่ อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของสำนักงานการค้าของสถานกงสุลใหญ่มาเลเซีย พบว่าการค้าทวิภาคีระหว่างประเทศมาเลเซียกับกัมพูชา มีมูลค่า เก้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงมกราคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มขึ้น สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และคาดว่าจะทะลุ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ การก่อตั้งคาสิโนนากาเวอร์ นอกจากจะสร้างงานให้กับชาวกัมพูชากว่า หกพัน ตำแหน่งแล้ว ยังสนับสนุนกิจกรรมทางสังคมในประเทศกัมพูชา ทั้งกิจกรรมด้านกีฬา การมอบทุนการศึกษา ปูทางความสัมพันธ์ทางด้านธุรกิจสังคม และคนในท้องถิ่น และล่าสุดค่ะกับการเป็นสปอนเซอร์ให้กับนักกีฬาทีมชาติกัมพูชา จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมความสัมพันธ์ระหว่างมาเลเซียกับกัมพูชาถึงชื่นมื่นอย่างออกนอกหน้าบนความสูญเสียของชายแดนทั้งสองประเทศ และพบว่าก่อนหน้านี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิตตะวันชนะกุล อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกระบุถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกัมพูชาและมาเลเซียที่อาจมีดีลลับยึดโยงไปถึงธุรกิจคาสิโนใหญ่ในกรุงพนมเปญ รายงานชี้ว่าการเกิดขึ้นของนากาเวอร์ ศูนย์รวมความบันเทิงและคาสิโนขนาดมหึมาในกรุงพนมเปญเมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อนมิได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มีการหนุนหลังจากรัฐบาลมาเลเซีย ตั้งแต่ยุคนายกรัฐมนตรีเจ้านโรดมรณฤทธิ์รวมกับฮุนเซนผู้นำกัมพูชาในขณะนั้น โดยนักธุรกิจชาวมาเลเซียเฉินลิบเกียงได้สิทธิ์เปิดคาสิโนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนจะขยายสัมปทานยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี หลังจากฮุนเซนเดินทางไปเจรจาที่มาเลเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ข้อมูลยังเปิดเผยว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ รายได้ของนากาเวอร์มากถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มาจากคาสิโน โดยรัฐบาลกัมพูชากับเก็บภาษีได้เพียง หกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม สร้างข้อกังขาว่ารัฐเป็นผู้เอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนต่างชาติ ขณะที่ประชาชนท้องถิ่นถูกกดค่าแรง ถูกไล่ที่ และถูกปราบปรามเมื่อเรียกร้องสิทธิ์
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย แคลดี ที พลัส เค ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
รู้แล้วทำไมญี่ปุ่นเปลี่ยนไป ล่าสุดอวยแรงงานเขมรฉ่ำไทยลั่นเขมรออกลายเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้ ด้านไทยโชว์ชื่นมื่นภูฏานเกาหลีใต้ เน้นย้ำความสัมพันธ์สุดแน่นแฟ้น ล่าสุดวันนี้ประเทศไทยค่ะ มีภาพความชื่นมื่นออกมารัวๆ ซึ่งสะท้อนว่าประเทศไทยใครๆก็รัก อย่างล่าสุดค่ะวันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีรักษาการได้มีการโพสต์ว่า เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏาน และสมเด็จพระราชินี ในโอกาสที่เสด็จมาเยือนประเทศไทยเพื่อรับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมกับมีการลงภาพให้คนไทยได้รับชม ซึ่งมีภาพหนึ่งค่ะกษัตริย์แห่งภูฏานได้มีการมอบของที่ระลึกให้กับนายอนุทินด้วย โดยมีคนไทยค่ะเข้าไปร่วมชื่นชมและแชร์โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก และอีกภาพความประทับใจค่ะ เมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจสถานเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทย ได้มีการลงคลิปพิธีมอบเงินช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติจากน้ำท่วมในภาคใต้ของประเทศไทยจำนวน ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐจัดขึ้นณทำเนียบรัฐบาล พร้อมกับมีการโพสต์ว่าในโอกาสนี้เอกอัครราชทูตปาร์คยงมินแสดงความเสียใจต่อรัฐบาลและประชาชนไทย หวังว่าประเทศไทยจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ และฟื้นตัวโดยเร็วที่สุด และขอเป็นกำลังใจให้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ และประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้โดยเร็ว ในการนี้เอกอัครราชทูตได้อธิบายและชี้แจงให้กับชาวเกาหลีใต้ที่อาศัยในประเทศไทย ได้รับทราบถึงข้อเท็จจริงของเงินช่วยเหลือในครั้งนี้ โดยนายกรัฐมนตรีอนุทินเองก็ได้ขอบคุณชาวเกาหลีใต้ทุกคนมาณที่นี้ ในอนาคตเกาหลีจะยังคงร่วมมือกับประเทศไทย ในฐานะพันธมิตรที่ใกล้ชิด ยืนหยัดเคียงข้างในยามวิกฤต และในยามสงบภายใต้จิตวิญญาณแห่งมิตรภาพ และความร่วมมืออันแข็งแกร่ง ทั้งนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีการพบหารือกับนายปาร์คยงมินเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยและคณะในโอกาสรับมอบเงินช่วยเหลืออุทกภัยในภาคใต้ของประเทศไทยจากรัฐบาลเกาหลีใต้โดยรัฐบาลเกาหลีใต้ได้มอบเงินช่วยเหลืออุทกภัยในภาคใต้ของไทยจำนวน ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐผ่านโครงการความร่วมมือกับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศเพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูความเสียหายของพื้นที่ประสบเหตุอุทกภัยรวมถึงการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ในโรงพยาบาลและสิ่งของจำเป็นอื่นๆนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในนามของรัฐบาลและประชาชนชาวไทยว่ารู้สึกซาบซึ้งในความห่วงใยและมิตรไมตรีจิตที่รัฐบาลและประชาชนเกาหลีใต้มีต่อประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องซึ่งสะท้อนถึงความร่วมมือและเป็นเครื่องยืนยันถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นและยั่งยืนระหว่างสองประเทศพร้อมย้ำว่ารัฐบาลจะเดินหน้าดำเนินการฟื้นฟูอย่างเต็มศักยภาพโดยเงินบริจาคทั้งหมดจะถูกนำไปใช้เพื่อฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่